พัฒนาการทารกในครรภ์เดือนที่3สร้างอวัยวะอะไรบ้างไปดูกันเลย <S <S Family Man คุณพ่อมือใหม่สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้ว3เดือนหรือ12สัปดาห์ลูกในท้องจะมีขนาดตัวเท่ากับมะนาวช่วงนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแม่ท้องเป็นอย่างมากและลูกในท้องก็มีพัฒนาการมากด้วยเช่นกัน 1. ทารกจะมีความยาวตั้งแต่หัวจรดเท้าประมาณ9เซนติเมตรหนักประมาณ15กรัม 2. หัวใจจะเต้นเร็วมากประมาณ160-170ครั้งต่อนอาทีแต่ในบางรายคุณหมออาจจะยังฟังเสียงหัวใจไม่ชัดเพราะผนังหน้าท้องคุณแม่ที่หนาเกินไป 3. ส,ส่วนหัวของทารกจะดูใหญ่กว่าลำตัวมีซี่โครงและกระดูกลำตัวชัดเจน 4. อวัยวะเพศเริ่มพัฒนาภายนอกให้เห็นแต่ยังระบุเพศที่ชัดเจนยังไม่ได้ 5. ขากรรไกรเง่าฟันแท้ทั้ง32ซี่จะซ่อนอยู่ในปุ่มเหงือกอย่างครบถ้วน 6. ถทาลกเริ่มกลืนน้ำคล้ำได้พอลําไส้เริ่มทำงานแล้ว 7. ปัสสาวะออกมาได้เล็กน้อยในถุงน้ำคลํำ เนื่องจากระบบขับถ่ายเริ่มทำงานแล้วแม่ท้องอายุครรภ์3เดือนร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง 1. คุณแม่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแต่จะยังเพิ่มขึ้นไม่มากนักบางคนอาจน้ำหนักลดด้วยซ้ำจากอาการแพ้ท้องนั่นเองซึ่งบางรายอาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่เกิน2กิโลกรัมซึ่งส่วนท้องทารกจะเป็นเพียง48กรัมเท่านั้นเอง ที่เหลือเป็นส่วนขยายมดลูกเต้านมรกและน้ำคล้ำรวมถึงปริมาณเลือดในระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองครับ 2. ยอดมดลูกชัดเจนหมอคลำเจอแล้วเมื่อแพทย์ได้ทำการตรวจพบยอดมดลูกบริเวณหัวหนาวที่โตขึ้นทำให้คุณแม่รู้สึกมั่นใจว่าตั้งครรภ์นแน่นอนซึ่งขนาดครรภ์จะสมดุลกับอายุข,ของทารกด้วยครับ3าม ช่วงเดือนที่3นี้คุณแม่ยังคงมีอารมณ์แปรปรวนอยู่บ้างแต่เริ่มทุเลาลงซึ่งเกิดจากระดับฮอร์โมนที่เริ่มปรับสภาพให้เข้าสู่สมดุลสำหรับอาหารคนท้องในช่วงอายุครรภ์3เดือน 1. f o l โฟเลตมีความสำคัญตั้งแต่1-3ถึง3เดือนแรกเมนเริ่มกินอาหารที่มีโฟเลตสูงไม่ว่าจะเป็นพวกนมผักใบเขียว ผลไม้หรือเนื้อสัตว์ทั้งกินวิตามินที่คุณหมอให้คุณแม่คลิกเข้าไปดูเลยครับทําคลิปไว้ในช่องนี้แล้วสอ,องช่วงนี้แม่ทอ้องอาจอยากกินอะไรแปลกๆหรืออาหารรสจัดจี๊ดจา๊าดคุณแม่ต้องระวังเรื่องความสะอาดเป็นไปได้ควเรเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดอาหารหมักดองหรือว่าอาหารดิบปลอดภัยต่อคุณแม่ที่สุดครับ 3. ช่วงที่คุณแม่แพ้ท้องอยู่ควรเลือกอาหารร้อนๆเช่นข้าวต้มซุปต้มจืดต่างๆจะทําให้คุณแม่รู้สึกดีขึ้นและได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสําหรับลูกน้อยด้วยครับที่สำหรับแม่ท้องบางคนที่มีปัญหาเรื่องช่องปากเพิ่มการกินผลไม้ที่มีวิตามินซีเพิ่มมากขึ้นจะช่วยป้องกันโรคเหงือกบวมโรคเลือดออกตามไรฟัน ยังเพิ่มคอลลาเจนทําให้ผิวหนังมีความยืดหยุน่นลดโอกาสแตกลายของบริเวณหน้าท้องได้อีกด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับลงคลิปใหม่ทุกวันขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ